เออ
<laughs>
อุ๊ย
เก็บอยู่
เนี่ยถ้าเบิ่งคนมามื้อแลง
ป้า ต้นอันนี้อันแตนอยู่ดีดี
มันมันห่มเด้ มันห่มมันบ่ได้ทั้งต้นคูนแฮงหลาย
เขาเอิ้นต้น
ยาวบ่แม่นอันหนวดแขกเอาโลด
พอเจ้าใจแม่นมานั่งรอมันคักซะ
บ่ได้รอฉันปวดขาเลยมานั่ง
พอพอค้าขายไอติมมาจอดอยู่นี่ที่แรกเฝ้านี้
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะร้านนั้นมีก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
หิวคือกันหิวข้าวว่าสิมากินอยู่หน้างาน
หิวข้าว นี่ได้เลยก๋วยเตี๋ยว
พูดแล้วย่างออกไปทั้งพุ่นหลายมากิน
โหลดคลิปก่อน
พี่น้อง อุ๊ย มัน มันเริ่มออกรังแล้ว
เพราะอันพี่จัดที่ไสนอ
ให้หยัง
ใครคิดพี่จัดปะ
ไปแม่
แตนมันเริ่มแตกรังแล้ว
หนาแล้ว บ่รับแขกที่ยังนี่
เลายุ่งอยู่งานแรกเทิงอั่น ฝนเทิงอั่น ฝนบ่มาแล้วล่ะมันไปแล้ว พู้นน่ะมันไปห้องพู้น
ก็ตกดอก
พูดมันไหลเข้าทางป่าใหญ่พุ่นทาง
แม่นจ้ะ
หนองบัวแดงพุ่น
แต่ว่าพวกหล้าขี่มามันตกบัดนี้แต่ว่ามันไหลไปทางพู้น มันไหลไปทางอั่น ทางภูเขาพู้นน่ะ
บ่ตกดอกมันสิอ้อมๆนี่
บ่โตบ่โต
พี่อย่าไปหาเด็ดอันนี้
เมื่อวานนี่บ่เช้าเห็นบ่ มืดมากเลยอยู่โดมหายไปเลย
นั่นแหล้ว มันก็สิตกอยู่โดมหมดแล้วมื้อนี้
เอ็มล่ะ เอ็มมาไหม ผู้ใด
สวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดี
อ่ะอ่ะอย่ายังยังมานี่แตน
แตนแตนแตน
พวกมันกระแตนหลายได้สี่ห้างขุนอยู่กกคู่น้องขุน อันตราย คนสวย เปิดคลิปไป
โอ้ยแตนล่ามเนาะ
ฮะ
เปิดคลิปไปได้ว่าก็ได้ช่อง
อย่าตอดเด้ออิหยังก็ได้
อย่าไปเห็นมันได้อ่าม
แปม
<laughs>
ต่อตากูบ่ได้ถ่ายคลิปเลยเด้อนี่
อะไรนะ
ไปสาย
เดี๋ยวไปเก็บของแล้วมาหาคุยกัน
ไปเก็บของแล้วมาถ่ายคลิปค่ะ ลูกแม่ ผู้ใดบ่ใช่กัดใจเจ้าหน่อยกันนะสั่น
เนี่ยนี่แม่
โอ้ย อาหมองเฮ็ดเจ็บเฮ็ดปวด แตนอยู่กันต้นอันนี้ค่ะพี่น้อง
มันมีร้านกินเขาวะวะ อามนี่ไงเตี๋ยวอาม
อันนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงนี่มา
เออบ่เรียกกันได้หรอก
มา
เดี๋ยวลงคลิปก่อน
เสี่ยอามอายุเท่าไหร่
สี่สิบเท่าไหร่ล่ะ
ยี่สิบห้าครับ
เออเท่ากัน
อ้าวเหรอ
Yes
เป็นหมู่กันดิตัว
เขาเป็นเพื่อนกันค่ะ
ห้าพนักมือกัน จะของไหมสี่สิบห้าสองเทีย
อุ้ยคน อันยังก่อน ไปพักคาเฟ่ เอฟ ซี เจ้าแม่
เท่าไหร่
หมูพิเล่
บอก
ถือเลขนับเจ้า
เขาว่าอะไรอะไรอะไรมัน
ก็ได้ติดตามเรายังเลยติดตามเลขอยู่นะ
ติดตามเรื่องเอง
งวดนี้ตัวเดียวแขนๆเลยงวดนี้
แล้วว่าเฮ็ดจังได๋ค่อยสิพ้อพยาการไส้ว่าซั่นเอาก็ไปเบิ่งหมอลำมื้อแลงนี่ก็แล้ว
เดี๋ยวไกลๆมือ งวดนี้ตัวเดียวแขนๆเลย เมื่อน่ะซื้อเลขล่าถือได้มือน่ะ
ป๊าด
พอจะคิดเบิ่งบ่หูจักหอดป๋อมแป๋มหูจักแต่เจ้าผู้เดียวว่าติดตามเลข เลขแล้วเขาดูเพิ่นว่า
เลขเลาเข้าสู่ตัวเด้ว่าแต่เลาเว้าอิหยังเพิ่นว่า
อะ ที่เออที่ห้องแล้วบ่แม่นหยังห้องเอายอดไล่
เออแล้วเขาเบิ่งคลิปนั่นล่ะ
ห้องดูโหดนะ ห้องเอาห้องเอาห้องเอายอดไล่ซื้อ
แต่ว่าซื้อสี่เก้าบักหลายเลย
ซื้อลอตเตอรี่สองใบไปไปมาหากินก๋วยเตี๋ยวเฮา
นี่ดิ
น้ำใสน้ำตกก๋วยเตี๋ยวหมู
มาแล้วค่ะพี่น้อง
เลี้ยง เขาเลี้ยงได้ป่ะล่ะ
เออเรียกก็เรียกอามเอ้ย
มันเงียบ เออ
อามแขก
ก็กลัวไม่ได้เลี้ยงเนาะ
อามอยู่ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวขาย
อุ้ยนี่เดพี่เล่ตำมะฮุ่งตำมะหอย
พิเศษหมู
ของผมไม่เอาเส้นไม่เอาผักไม่เอาน้ำไม่เอาแล้วครับ
ไม่ต้องแดก
ใช่ครับ ผู้ใดนอนในรถเจ้า
คอยเปิดแอร์ไว้
เอาแล้ว
มีคนนอนในนั้น
เอาแล้ว
กับคนขับรถ
รถขับรถ
บ่
ตกใจเบิด
ใช่นะ
ฮะ
ใช่รอๆนะ
ยาปาก บอกหาแมงบ่ สมมันเป็นตลกไหนดิ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไหมครับ
แป้งมาเสียอย่างกินบ่
บอ
สวัสดีจ้าไปสวัสดีจ้าก่อน
บอจ้าละอิ่มแล้วละจุก
สวัสดีจ้าก่อน
ถ่ายคลิปไปนี่
ใช่ว่าเลยครับโทรศัพท์ถึกล็อกครับ สวัสดีครับ
คือสิถึกหลอก
ถึงเราจังไหน
ลืมใจแล้วเดียนเมื่อคืนมันล็อกเลยเองมา
กระจายไปตัว
ใจจังไหนมันของแอปบ่ได้เขาไม่ได้ยังเลย
แป๊บไอ้หน้าปกว่าไงเลย
เอาไปได้ไป
หมู
แต่ว่าสินั่นได้ไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวฮักแพงอีก
หมูอะไรหมูอะไร หมูแดง
หมูชิ้นไม่เอาหมูป่า
ได้บอกไว้แล้วบัดนี้
ลูกชิ้นไม่เอา
ขังไว้ฮักแพงนี่ขังไว้
เออเอาหมูสดนั่นแหละ
หมูสดซอยๆกับพวกผม
เลิศ
โอ้พี่น้องผู้ใดอยู่บ้านทางนี่คือสิบรรยากาศดีเนาะค่ะมีอันภูเขาพร้อม
บ้านไม่หาใครสู้รถบ่นี่
เดี๋ยวแกอยู่ใช่ครับผม
ไปเลี้ยงตรงไหน
ไอ้ที่ของใครเขาอยู่เลย
ตามเลี้ยงพ่อเหรอ
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่นั่งป๊อปแบบ นั่งแงกนี่นี่ นั่งแงกตอนมาท่านแปลงร่าง ตอนนี้เป็นแมวแล้วเจ้า
บัตรหน้างานร้อยสี่สิบบาทค่ะพี่น้องตอนแรกเพจแจ้งว่าชมฟรีสอดแจ้งแต่เปลี่ยนค่ะพี่น้อง คือเก็บบัตรหน้างานร้อยสี่สิบ ตอนนี้ก็กำลังอ่อนสังกะสีพี่น้อง
เออเดี๋ยวลูกมาฝากลูก ลูกโอ้ก็ พอดีแหละ อีกหกปีนางเอกป๋อมแป๋มก็จะได้เป็นแม่พอดี
เป็นแม่แต่แต่ปีนี้ปุ่นละจ้ะ ปีนี้ก็เลยเป็นแม่ได้ปีนี้
เป็นแม่
พ่อพระกสีเหรอครับ ว่าพี่ บ่ได้เป็นมึงหมอลำแล้ว
เสียอามเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง
สี่สามสี่ศูนย์หกห้า แปดแปดสี่
มาไล่มาให้นางเอกป๋อมแป๋มนำเด้อ รับตลกที่ ลำพวง
เยี่ยมครับ โอ้เสียเสียอามโอ้โอ้ยโอ้ย
อ้าว
ทำ
คุณจำสมาชิก เจ โอ วัน ไม่ได้ได้ไงเนี่ย มันหลายดิ
จำได้ มันมันมันดังพ้นไหมเอมกับอามไม่รู้ใครเป็นใครเลย
ประทีปใช่ไหมครับ
เว้ย เนาะ
พ่อลืมผมแล้ว
ไม่ลืมหรอกแหม ถ้าบอกตรงๆมันจะมีเรื่องยืดได้เหรอครับโอ้
อ๋อ มันเป็นมุก
ย
มันเป็นมุก
เอ้ยมันการยืดคลิปยืดคลิป ทางนี้มาเป็นผอมๆกระลองกระแรง
สาวสวย
อาป้าที่พ่ออยู่ไสนี่
เมลอน
อีพ่ออยู่น้ำมูนี่แหละอีพ่อมาหอดแต่เศร้าๆพุ่น
เมลอน เมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยสายตา
ได้ยังพี่
พ่อมาจากคน
มาสองคนพูนจอดอยู่ทางพูนอีพ่อมาหอดถึงแต่ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงพูน
ป้าคือมาตะเวนแท้
มาแต่เว้นต้นน้ำมือนก็บ่ได้ไปน้ำเมีย บ่มีคลิปลงน้ำบ้านน้ำเมืองเขาเมีย ว่าเห็นจังไดเอาผู้เนี่ย
เอาอย่างนี้พ่อเขาบ่ไปโคราช
พ่อติดอันติดประชุมวันที่เจ็ดญาติพ่อมาบ่ทัน ยันมันสงัดอย่างเงี้ยนะ
ใหญ่มันเมื่อย
คันว่าท่านนี่อยากหัวแล้ววะ จะไผเป็นไผแล้ววะ ช่องน้องไม่เนาะ
น้องไม่เราลงได้หลายคลิปเพียงแต่ละมือ
ฝาก
เอาฝากช่องให้พอนะ
ฝากช่อง ฝากช่องแน่ฝากช่องให้พ่อแน่
ช่องอีพ่อคนติดตามแสนหกค่ะพี่น้องค่ะ
อันช่องเก่านั่นน่ะ
เอาช่องใหม่ก็มีช่องเก่าก็
เอา ช่องเก่าก็ปกติครูน้อยแฟมิลี่น่ะคือปกติ
อ๋อ
ไอ้ เจ โอ วัน นี่ก็คือเฮ็ดเดือนเดียวนี่
เท่าใดแล้วตอนนี้
แปดเก้าพันนี่ล่ะ
อย่าว่า
เอาอีหลีพอบ่ใครได้เฮ็ดคลิป
อ๋อ
แต่ว่าก็ได้เงินน้ำได้เงินนำเขาแล้วล่ะ
ฝากช่องอัน ครูน้อยนะคะ
ครูน้อย เจ โอวัน
เจโอ วัน นะคะพี่น้องค่ะ Official ฝากติดตามพี่พอนะคะแต่ว่าทุกคนคุ้นหน้าอีพ่ออยู่แล้วเพราะว่าอีพ่อเฮ็ดตั้งแต่หนูบ่ทันได้มาพุ่นน่ะ
Official ครับ
อืม
แล้วเซียน YouTube แล้วแล้วมาเรียนนำหมู่ซื่อๆ
โอ้ก็ส่งเสริมองค์กรไปแต่ละนางเอ
อ่าพี่น้อง
้ ย
สอนลูกเด้อ
กระจายรายได้ จำได้คนสวยเดือนตุลาเนี่ยจำพ่อจำจำได้เลย พ่อเจอเฮาอยู่ในหม้อวันที่ยี่สิบตุลา มีหนุ่มคนหนึ่งที่ยูทูบเบอร์ยืนสัมภาษณ์เราหันหน้าไปทางนี้ทางกาญจนาภิเษกคนนั้นเขาส่งใส่กางเกงขาสั้น
ศูนย์เก้าสอง
สัมภาษณ์สาวคนนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าคือคือป๋อมแป๋มพ่อพ่อไม่รู้จักหมอลำสักคนหนึ่ง
อืม <laughs>
แต่จำได้ว่าหนูแน่นอน
อ่ะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้
วันนั้นน่ะ ก็เพิ่งรู้ ว่านี่
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวก่อนขอบคุณเสี่ยอาร์มค่ะพี่น้องเพิ่นเลี้ยง ฝากช่องเสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน ลำเพลิน Official ครับ
ช่วงคอนเสิร์ต
ต้องของใคร
ผมเป็นร้องเพลง